มาทำวุ้นสาคูกะทิ ใช้สาคูกระเจี๊ยบแดง เป็นวุ้นสาคูที่นุ่มหนึบหวานมันเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย จะแช่ผงวุ้นไว้ก่อนค่ะ ใช้น้ำเปล่า 250 มิลลิลิตร ใส่ผงวุ้นลงไป 1 ช้อนชาครึ่ง ใส่ผงวุ้นลงไปแล้วก็ใช้ช้อนคนให้วุ้นกระจายตัวออก เราจะแช่ทิ้งไว้อย่างน้อย 15 นาทีค่ะ ต่อไปจะไปล้างสาคู โดยนำสาคูกระเจี๊ยบแดง 30 กรัม เทใส่ลงไปในกระชอน นำน้ำเปล่าราดลงบนสาคูให้ทั่วนะคะ แค่ล้างผ่านน้ำให้สาคูพองตัว เวลานำไปต้มจะช่วยให้สาคูสุกเร็วขึ้น เสร็จแล้วจะพักให้สะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นก็นำน้ำตั้งไฟให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่สาคูที่พักเอาไว้ใส่ลงไป แล้วก็กวนสาคูค่ะ พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกครั้งเม็ดสาคูก็จะลอยขึ้น สาคูกระเจี๊ยบแดงนี่จะสุกเร็วค่ะ ต้มประมาณ 5 นาทีเม็ดสาคูก็จะสุกใสแล้ว พอสาคูสุกแล้วก็ปิดไฟ นำฝาหม้อมาปิดพักเอาไว้ 10 นาที มาดูสาคูที่พักเอาไว้ครบ 10 นาทีแล้วค่ะ จะเป็นเม็ดสาคูใสๆแบบนี้แล้ว เราก็จะนำไปเทน้ำออก น้ำที่แช่สาคูก็จะเป็นน้ำข้นๆ เป็นเมือกลื่นๆ เดี๋ยวเราจะนำน้ำเปล่ามาล้างค่ะ ล้างให้เมือกสาคูออกให้หมด และจะพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำ พักสาคูเอาไว้จะไปกวนวุ้นกันต่อเลยค่ะ นำผงวุ้นที่เราแช่เอาไว้ไปตั้งไฟกวนด้วยไฟอ่อน พอน้ำเริ่มเดือดผงวุ้นก็จะค่อยๆละลาย นำช้อนมาจุ่มลงไปในวุ้นได้เลยค่ะ เราจะเช็คดูว่าวุ้นละลายหมดแล้วยัง ถ้าไม่มีผงวุ้นติดช้อนขึ้นมาก็แสดงว่าละลายหมดแล้ว ต่อไปก็นำน้ำตาลทรายใส่ลงไป 100 กรัมค่ะ วุ้นเดือดอยู่แล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปก็กวนแป๊บเดียวน้ำตาลทรายก็ละลายหมด น้ำตาลทรายละลายหมดแล้ววุ้นก็จะใสแบบนี้เลยค่ะ นำน้ำกะทิใส่ลงไปเลย 250 มิลลิลิตร กวนให้น้ำกะทิเข้ากับวุ้นก่อน แล้วพอน้ำกะทิเริ่มเดือดก็นำสาคูที่เราพักไว้ใส่ลงไปค่ะ เม็ดสาคูก็จะติดกันหน่อย เราก็จะกวนให้เม็ดสาคูกระจายตัวออกค่ะ เมื่อเม็ดสาคูกระจายตัวออกหมดแล้วไม่ต้องรอให้เดือดค่ะ ปิดไฟได้เลย ปิดไฟแล้วให้คนต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งนำไปใส่พิมพ์ คนให้วุ้นเขาคลายความร้อนลงนิดนึงก่อนจะนำมาหยอด ใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนรูปดอกไม้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 นิ้วค่ะ จะใส่แค่ 12 อัน ที่เหลือสุดท้ายนะคะ จะนำไปใส่ถ้วยพลาสติก ตอนนี้ความร้อนของวุ้นก็ลดลงไปมากแล้ว ใส่เสร็จแล้วก็พักให้วุ้นเขาเย็นตัว แล้วก็เซ็ตตัวลงไปเองค่ะ ผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วค่อยนำไปแช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นเอาไว้ข้ามคืนแล้ววุ้นก็ไม่คายน้ำนะคะ สาคูกระเจี๊ยบจะมีความนุ่มหนึบ ตัววุ้นก็ไม่ได้แข็งมาก และก็ไม่ได้นิ่มจนเกินไปพอดีเลยค่ะ หอมมันจากน้ำกะทิ ความหวานก็กำลังดี ความหวานนี่สามารถปรับเพิ่มได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ